หวัดดีเจ้า หวัดดีทุกท่านเจ้า วันนี้มีโอกาสเข้าไปติดต่อประสานงาน ไปดูพื้นที่ในก๋านจัดฝึกอบรม ตี้อุทยานแห่งชาติแม่ปืมเจ้า
พี่เคยมานอนหรือยัง
ก็เลยขอถือโอกาสเก็บบรรยากาศงามๆ มาฝากทุกท่านเจ้า อันนี้เป๋นถนนตี้จะเข้าตัง เข้าไปในอุทยานแห่งชาติแม่ปืม อุทยานแห่งชาติแม่ปืมนี่จะเป๋นพื้นที่ติดต่อคาบเกี่ยวระหว่างตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา กับตำบลบ้านเหล่านะเจ้า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เป๋นพื้นที่ตี้ ณ ปัจจุบันนี้ได้ฮับก๋านพัฒนาเป๋นแหล่งท่องเที่ยวเจ้า เปิ้นมีบริก๋านในเรื่องของตี้พักนะเจ้า มีก๋านตั้งแคมป์ ก๋างเต็นท์พักผ่อนนะเจ้า พักค้างคืนได้ อันนี้ดูบรรยากาศนะเจ้า งามงาม พอดีจะมา ตางสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเหล่านะเจ้า จะมาจัดอบรมในช่วงของเดือนพฤศจิกาเจ้า ก็เลยมาดูสถานที่ ตี้นี่จะมีอาหารขายตวยนะเจ้า จะมีอาหารก๋านกิ๋นขาย แล้วก็ตี้พิเศษเจ้า ดูเจ้า เฮามาตี้นี่ เฮาเจอนกยูงตั๋วเป๋นๆ เจ้า นี่เปิ้นก่ำลังไซ้ขนอยู่บนก้อนหิน แล้วก็เปิ้นเชื่องเชื่องเจ้า เชื่องขนาดเลย คนอยู่แถวนั้นสี่ห้าคนเปิ้นก็บ่กั๋วนะเจ้า เจอนางแบบ เปิ้นอยู่กับคนได้ เดี๋ยวมาดูนะเจ้าว่าตางทีมงานของเปิ้นตี้อยู่เปิ้นมีก๋านเล่าหื้อฟังเจ้า
อ๋อ แล้วอันนี้เปิ้นก็เชื่องอยู่ตวยกั๋นเจี๊ยกะ เออ นะ
มันอยู่ในบ้านเลยครับ
มันอยู่หน้าบ้านห้องน้ำของเจ้าอะ
อ๋อ เออ อันเนาะ คุ้นชินเหียน่ะ แล้วเปิ้นกิ๋นหยังน่ะ
อันนี้จะมันจะกิ๋นหญ้า กิ๋นข้าวขนมนะ
โอ้ย อะไร
ว่าไงพ่อ สวัสดีครับ
นะ เปิดเพลงหื้อฟังต่างหาก เออ
ดู อ่ะ แล้วนี่มันไม่กลัวคนเลยเพิ่น
มันเริ่มชินแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เริ่ม
นี่เราเข้าไปจับได้หมดเลย
ไม่ ไม่ บางคนครับเนี่ย
ฮะ
ถ้าคนตี้เปิ้น
บางคนตี้อย่างหมู่ผมเขาเนี่ย มันเล่นมันจับกลางอย่างไรอยู่
เอาพี่ลองไปจับก่อนสิ
แต่บางตั๋วครับ
ตั๋วนี้บอกคุกกี้เนี่ย
เออ ตอนนั้น เหรอ ตอนนั้นตี้ผมทำสีบนหนาแอดไปปื้มนะ มันมาเฝ้านะ ตอนนั้นนะ
มันขบป่ะเนี่ย มันขบป่ะ
ดีดยังไงเนี่ย
เตะครับ
โอ้ย
อ๋อ
อย่างนี้เข้าไปหัวตาบัวตาบอด
ก็ผมเคยไปส่งน้องนั่นน่ะ เย็บสามเข็มอ่ะ ตรงเนี้ย คนขับรถของไอ้ ทสจ. เจียงฮายมั้ง
อ๋อ เหรอ ไปใกล้ๆ มัน
มันนั่งข้างกานี่ มันนั่งตี้เข้านะ
อ๋อ
แล้วก็หุ้มกันอยู่ด้านหลังไอ้กา ไอ้ยอกด้านหลังขึ้นนี่
ดู
ได้ มันมานี่เลยกะ
ไปเย็บของบ้านน่ะ
อ๋อ มันมีเดือยนี่หมอ
เอาเหมือนไก่นะครับ อยู่ที่วัดเหมือนไก่
โอ้ เดือยจัดแหลมเหรอ
มีไก่หนุ่มอยู่นี่
แต่ตั๋วตี้มันต๋ายอะ ขางยับไปนี่ ไอ้ห้าตั๋วนี่รุมมัน ต๋อนนั้นทำงาม อันนี้ยังว่าหางสั้นอยู่นะ
นี่ตั๋วผู้เนาะ
ลำแพนให้ดูหน่อยสิคะ
มันต้องเข้ากู่พุ้น
เอาเหรอ อยู่บ่ได้ บ่ได้ จะมาลำก็บ่ได้ล่ะ
คนเดียวก็ได้ อย่ามามีกู่
เออ มันอยู่ตี้อารมณ์มัน อุ้ยสิ
มันยังไม่หื่นมั้งพี่หมอ มันเลยไม่ลำ
ฮะ กะ
เนาะ มันก่ำลังขี่ให้น่ะ เลย เอาเลย
บางคนโดนเตะนะ นักท่องเที่ยวนะ
กะ
เขาว่าระวังเตะข้างหลัง
เออ
น่าว่าจริงๆ มันก็เลยว่าห้ามใก้นกยูงนัก เพราะว่ามันตำรวจมันบอกใคร
แม่น
กี่ตั๋ว
มีห้าตั๋ว โอ้ มีหลายกะ หมาครบมันจะหลายตั๋ว
เออ
อ้าว ทำไมมัน
หลายมันก็มี
มันหนีหมาไม่พ้นเหรอ
มันอย่างนี้ มันมาใหม่ มันลุกจากอมก๋อยมาใหม่เสีย มันเจ็บขาเจ็บแข้งมัน โดนกัดตี้หน้าเสาธง
ครับ โอ้ ก็เหลือไม่กี่ตัวละ
ก็เหลือห้าตัว แต่ตอนหลังเนี่ยมาสี่ตัวก็โดนกัดหมด
โอ้
ตัวที่หลัง ตัวที่หลัง หางก็ยับ
เจ้า สำหรับวันนี้ถือว่าได้ความฮู้เกี่ยวกับนกยูงไปนักเลยเจ้า จากเจ้าหน้าตี้เปิ้น เจ้า ก็ทุกท่านตี้ชมวิดีทัศน์ตรงนี้นะเจ้า ถ้าหากว่ามีความสนใจ๋อยากจะเข้ามาแอ่วมาเยี่ยม มานอนพักตี้อุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะเจ้า ก็เข้ามาติดต่อได้นะเจ้า หรือบ่อั้นก็เสิร์ชในเว็บไซต์ได้เลยนะเจ้า เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติแม่ปืมเจ้า